สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอกฎหมายที่เกี่ยวกับคุ้มครองผู้บริโภค คุ้มครองผู้บริโภคคือกฎหมายที่ตั้งขึ้นเพื่อให้คุ้มครองสิทธิของผู้ซื้อสินค้าและผู้ใช้บริการ ไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ประกอบธุรกิจ รวมทั้งเพื่อสร้างความเป็นธรรมและความปลอดภัยและความมั่นใจในการบริโภคสินค้าและบริการ หนึ่ง พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถือเป็นกฎหมายหลักกำหนดสิทธิของผู้บริโภคไว้ ห้า ประการ คือ หนึ่ง สิทธิที่ได้รับข่าวสารและคำพรรณนาที่ถูกต้องและเพียงพอ สอง สิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกซื้อสินค้า สาม สิทธิที่ได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าและบริการ สี่ สิทธิที่ได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญา ห้า สิทธิที่ได้รับความพิจารณาและชดเชยความเสียหายของสินค้า สอง พระราชบัญญัติความรับผิดชอบจากสินค้าไม่ปลอดภัย พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กำหนดให้ผู้ผลิต ผู้นำเข้า ผู้ขาย ต้องร่วมมือกันรับผิดชอบหากสินค้าที่ขายไม่ปลอดภัยและก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้บริโภค สาม พระราชบัญญัติขายตรงและและตลาดแบบตรง พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ควบคุมการทำธุรกิจขายตรงและตลาดแบบตรง ป้องกันการหลอกลวง เช่น พวกแชร์ลูกโซ่ การขายสินค้าทางโทรศัพท์ หรือออนไลน์ที่ไม่โปร่งใส สี่ พระราชบัญญัติพิธีพิจารณาคดีผู้บริโภค พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทำให้ผู้บริโภคฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ลดภาระค่าใช้จ่ายและขั้นตอนในศาล ศาลสามารถช่วยช่วยเหลือพยานหลักฐานแทนผู้บริโภคได้ ห้า กฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยสัญญาซื้อขายการผิดสัญญา พระราชบัญญัติอาหารและยา พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ควบคุมคุณภาพอาหารและยาและเครื่องสำอาง พระราชบัญญัติมาตรฐานผลิตผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด กำหนดมาตรฐาน มอก พระราชบัญญัติประกอบธุรกิจของต่างด้าว พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ป้องกันการผูกขาดที่อาจกระทบผู้บริโภค มาตราที่สาม ในพระราชบัญญัตินี้ ซื้อ หมายถึง การเช่าซื้อหรือได้มาไม่ว่าจะด้วยประการใดๆ โดยให้ค่าตอบแทนเป็นเงินหรือผลประโยชน์อย่างอื่น ขาย หมายถึง ให้เช่าซื้อหรือจัดหาให้ไม่ว่าจะด้วยประการใดๆ โดยเรียกค่าตอบแทนเป็นเงินหรือผลประโยชน์อย่างอื่น สินค้า หมายความว่า สิ่งของที่ผลิตหรือมีไว้ขาย บริการ หมายความว่า การรับจัดทำงาน ให้สิทธิใดๆ หรือการใช้ให้ประโยชน์ในทรัพย์สินหรือกิจการใดๆ ผลิต หมายความว่า ทำ ผสม ปรุง ประกอบ ประดิษฐ์ หรือแปรสภาพ หมายหมายความรวมถึงการเปลี่ยนรูป การดัดแปลง การคัดเลือก ผู้บริโภค หมายความว่า ผู้ซื้อหรือหรือผู้ได้รับบริจาค ผู้ประกอบการธุรกิจ หรือผู้ซึ่งได้รับการเสนอหรือการชักชวนจากผู้ประกอบธุรกิจเพื่อให้ซื้อสินค้าและบริการ มาตราที่สี่ ผู้บริโภคมีสิทธิได้รับความคุ้มครองดังต่อไปนี้ หนึ่ง สิทธิที่ได้รับข่าวสาร รวมทั้งคำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องและเพียงพอเกี่ยวกับสินค้าและข้อมูล สอง สิทธิที่มีอิสระในการเลือกหาสินค้าหรือบริการ สาม สิทธิที่ได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือบริการ สี่ สิทธิที่ได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหาย ทั้งนี้และตามกฎหมายด้วยการนั้นๆ หรือพระราชบัญญัติ มาตราสาม นิยามคำว่าผู้บริโภค แก้ไขเพิ่มเติมโดยเฉพาะพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค ฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาตราสาม นิยามคำว่าสัญญา เพิ่มโดยพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค ฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาตราที่สี่ วรรคหนึ่ง เพิ่มโดยพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค ฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มาตราที่ยี่สิบเอ็ด ในกรณีกฎหมายว่าด้วยการใดได้บัญญัติเรื่องใดไว้โดยเฉพาะแล้ว ให้บังคับตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายว่าด้วยการนั้น และให้นำบทบัญญัติในหมวดหมู่นี้ไปใช้บังคับได้ เท่าที่ไม่ซ้ำหรือขัดกับบทบัญญัติดังกล่าว หากมีการฝ่าฝืนบทบัญญัติที่นำไปใช้นั้นเป็นความผิดและมีโทษตามพระราชบัญญัติ ผู้กระทำความผิดต้องได้รับลงโทษตามพระราชบัญญัติด้วย ในกรณีนี้ ข้อโต้แย้งระหว่างหน่วยงานของรัฐเกี่ยวกับการใช้บังคับกฎหมายระหว่างการใช้บังคับตามบทบัญญัติในหมวดนี้กับการใช้บังคับตามกฎหมายโดยเฉพาะในสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเสนอเรื่อง ต่อคณะกรรมการเพื่อพิจารณาวินิจฉัยชี้ขาด คำวินิจฉัยชี้ขาดของคณะกรรมการให้เป็นที่สุดและผูกพันหน่วยงานของรัฐ มาตราที่ ยี่สิบสอง การโฆษณาจะต้องไม่ไม่ใช้ข้อความที่เป็นการไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภค หรือใช้ข้อความที่อาจก่อให้เกิดผลเสียต่อสังคมเป็นส่วนรวม ทั้งนี้ ไม่ว่าข้อความดังกล่าวนั้นจะเป็นข้อความที่เกี่ยวกับแหล่งกำเนิด สภาพ คุณภาพ หรือลักษณะที่สินค้าหรือบริการ ตลอดจนการส่งมอบ การจัดหา หรือการใช้บริการสินค้า ข้อความดังต่อไปนี้ ถือเป็นข้อความที่ไม่เป็นธรรมของผู้บริโภค หรือเป็นข้อความที่อาจก่อให้เกิดผลเสียต่อสังคมส่วนรวม หนึ่ง ข้อความที่เป็นเท็จหรือเกินความจริง สอง ข้อความที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในสาระสำคัญเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการ สาม ข้อความที่เป็นการสนับสนุนโดยตรงหรือโดยอ้อมให้มีการกระทำผิดกฎหมายหรือศีลธรรม สี่ ข้อความที่ทำให้เกิดความแตกแยกหรือเสื่อมเสียความสามัคคีในหมู่ประชาชน ห้า ข้อความอย่างอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง ข้อความที่ใช้ในในการโฆษณาที่บุคคลทั่วไปสามารถรู้ได้ว่าเป็นความไม่เป็นข้อความที่ไม่อาจเป็น มาตราที่ ยี่สิบหก ในกรณีนี้ คณะกรรมการว่าด้วยการโฆษณาเห็นว่าข้อความในการสมสมควรแจ้งให้ผู้บริโภคทราบว่าข้อความนั้นเป็นข้อความที่มุ่งโฆษณาโดยสื่อโฆษณาใด หมายเพื่อโฆษณา มาตราที่ ยี่สิบเจ็ด ในกรณีนี้ คณะกรรมการว่าด้วยการโฆษณาเห็นเห็นว่าการโฆษณาได้ฝ่าฝืนมาตรา ยี่สิบสอง มาตรา ยี่สิบเจ็ด และมาตรา ยี่สิบสี่ หรือมาตรา ยี่สิบห้า ในคณะในคณะกรรมการว่าด้วยการโฆษณาที่มีอำนาจออกคำสั่งอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่าง ดังต่อไปนี้ ให้แก่ หนึ่ง ให้แก้ไขข้อข้อความหรือวิธีการใช้ในการโฆษณา สอง ห้ามการใช้ข้อความบางอย่างที่ปรากฏในโฆษณา สาม เอ้ย สาม ห้ามการโฆษณาหรือห้ามใช้วิธีการนั้นในการโฆษณา สี่ ให้โฆษณาเพื่อแก้ไขความเข้าใจผิดของผู้บริโภคที่อาจก่อให้เกิดที่ก่อที่อาจเกิดขึ้นตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่คณะกรรมการว่าด้วยโฆษณา มาตราที่ ยี่สิบแปด ในกรณีที่คณะกรรมการว่าด้วยการโฆษณาเห็นว่ามีเหตุอันสงมีเหตุอันสงสัย ว่าข้อความใดที่ใช้ในการโฆษณาเป็นเท็จหรือเกินความเป็นจริงตามมาตรา ยี่สิบสอง วรรคสอง คณะกรรมการว่าด้วยการโฆษณาจึงออกคำสั่งให้ผู้กระทำการโฆษณาพิสูจน์เพื่อแสดงความจริงและจำเป็นเร่งด่วนในคณะกรรมการว่าด้วยการโฆษณาจะจะออกคำสั่งระงับโฆษณาดังดังกล่าวเป็นการชั่วคราวจนกว่าจะทราบผลการพิสูจน์ มาตราที่ ยี่สิบเก้า ผู้ประกอบการธุรกิจผู้ใดสงสัยว่าการโฆษณาของตนจะเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่เป็นไปตามพระราชบัญญัตินี้ ผู้ประกอบการธุรกิจผู้นั้นอาจขอให้คณะกรรมการว่าด้วยการโฆษณาตรวจสอบ มาตราที่ ยี่สิบเก้าทับหนึ่ง ในส่วนนี้ เว้นแต่ข้อความจะแสดงให้เห็นเป็นอย่างอื่น สินค้าที่เป็นอันตราย หมายความว่า สินค้าที่ก่อหรืออาจก่อให้เกิดความอันตรายต่อชีวิต ร่างกาย สุขภาพ อนามัย จิตใจ หรือสินทรัพย์ ทั้งนี้ทั้งนั้น ไม่รวมถึงสินค้าที่มีที่มีกฎหมายอื่นๆบัญญัติเรื่องนี้ไว้ บริการที่เป็นอันตราย หมายความว่า บริการที่ก่อให้เกิดความอันตรายต่อชีวิต ร่างกาย สุขภาพ อนามัย จิตใจ ทั้งนี้ไม่รวมถึงบริการที่มีกฎหมายอื่นๆบัญญัติเรื่องนี้ไว้โดยเฉพาะ มาตราที่ ยี่สิบเก้าทับสอง สินค้าที่ที่ผู้ประกอบการธุรกิจจะขายหรือเสนอขาย หรือเข้ามาทำความตกลงเพื่อขายหรือนำเสนอด้วยวิธีการโฆษณาหรือวิธีวิธีการอื่นๆ หรือนำออกวางตลาด จะเป็นจะต้องเป็นสินค้าที่มีความปลอดภัย ลักษณะและประเภทของสินค้า รวมถึงส่วนประกอบของสินค้าและการออกแบบสินค้า การบรรจุการบรรจุและการบรรจุภัณฑ์ ข้อกำหนดเกี่ยวกับการประกอบ การติดตั้ง การบำรุงรักษา และความคาดหมายของผู้บริโภค มาตราที่ สามสิบ ให้สินค้าที่ผลิตเพื่อขายโดยโรงงานตามกฎหมายว่าด้วยโรงงาน สินค้าที่สั่งหรือนำเข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อขายเป็นสินค้าที่ควบคุมฉลาก ความในวรรคหนึ่งไม่ใช่บังคับกับสินค้าที่คณะกรรมการว่าด้วยฉลากกำหนดโดยประกาศในราชราชกิจจานุเบกษา มาตราที่ สามสิบเอ็ด ฉลากของสินค้าที่ควบที่ควบคุมฉลากจะต้องมีลักษณะดังต่อไปนี้ หนึ่ง ใช้ข้อความที่ตรงต่อความเป็นจริงและไม่มีข้อความที่อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในสาระสำคัญเกี่ยวกับสินค้า สอง ต้องระบุข้อความดังต่อไปนี้ ก ชื่อหรือเครื่องหมายการค้าของผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าเพื่อขายและกรณี ข สถานที่ผลิตหรือสถานสถานที่ประกอบธุรกิจนำเข้าแล้วแต่กรณี ค ระบุข้อความที่แสดงให้เข้าใจได้ว่าสินค้านี้คืออะไร ข้อที่สาม ต้องระบุความอันจำเป็นได้แก่ ราคา ปริมาณ วิธีใช้ ข้อแนะนำ คำเตือน วันเดือนปีที่หมดอายุในกรณีเป็นสินค้าที่หมดอายุ หรือกรณีอื่นๆ